เพี้ยนแน่แน่มีสามีภรรยาโลกไหนเหมือนก<ห>นันนะครับได้ยินว่าคงจะกินกันเยอะแน่แน่ก่อนจะถึงบ้อเย็นฉันก็เลยเตรียมผลไม้ให้ทานรอไปก่อนนะคะได้เลยกินเล้วไปแล้วค,คุณป้าเราจะกินในส่วนของสาม,มาให้ด้วยนะแน่นอน,น,นที่หวังไว้ค่ะฉันเสิร์ฟอาหารมาสามสิบปีแล้วเตรียมตัวไว้เลยพวกเธอก็กินอย่าให้แพ้คนเสิร์ฟล่ะนะ กอดูดิแง่ไปกินน้ำน้ำแง่พอกินแล้วนะแบบนี้เขาเรียกว่ากินหรือเนี่ยห้องอาหารเขารู้หรูช่วยกินมันมีมารยาทหน่อยได้ไหมบ้าจริงอย่าเก็ะอย่าป่าฉันไม่ยอมแพ้หรอก ต้องรีกินเก่ได้หมดกออ้าวปั๊มเยลูกพี่ในแยกของฉันไปกินนะบอย่าเพิ่งยืมือมาท่ยัเนี่นเต่าตมาจากไหนเนี่ยเยอะเลยนะน่อยคอยดูนะูฟีเจอกับสุนทาบัสก่อนครับนี่มาสกมัแก่นี่นายมเจอเมไร่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเหรอการนี้ก็เขยอร์นาฟาครับเราจะเอาเส้นไปอบแล้วกอเอร่อยจังเลย เอาเอาเอามาเพิ่มอีกเร็วเร็วเอาไปว่าการนะพระราชหมายความว่าเป็นพ่อวิวิชามาฮะน่าหน่าแม่ไว้ค่อยพูดหลังกินพ่อได้นั่นสินะมาขอเครื่องดื่มหน่อยได้ไหมเราได้ขอน้ำด่วนเลยไอหมูมามชมัดย่านเลยเฮียโดนไม่ได้เลยสกปรกชมาศแต่ทบามจุดที่ท่านอีพี่ฟ้องได้ล่ะเบียนงงชมาศ đừng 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 đừng